ผมตั้มจากช่อง 3 นาทีนะครับ ประจำวันที่ 20 นะครับ เดือนสิงหานะครับ ซึ่งวันนี้ หุ้น หลุดมาอยู่ที่ 1,296 นะครับ ผมนึกว่าวันนี้วันศุกร์นะครับ ตลาดลง แต่ความจริงแล้ววันนี้วันพฤหัสนะครับ หลังจากเมื่อวานที่เราเจอกับผู้ติดเชื้อโควิด 2 รายนะครับ โอ้ตลาดก็ลงมาเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ รอดูต่อไปแต่ผมคิดว่าน่าจะลงอีกสักพักหนึ่งครับ อาทิตย์หน้าอาจจะลงอีกหน่อย แต่ว่า อาจจะเป็นจุดที่พักฐานเราอาจจะหาหุ้นสักหุ้นหนึ่งเพื่อทำการเก็งกำไรได้นะครับ โอเค วันนี้ก็เลย ไปเจอหุ้นตัวหนึ่งมานะครับ หุ้นตัวนี้คือตัวของที่ชื่อว่า TU หรือว่าไทยยูเนียนนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมรู้สึกแปลกใจนะกับสิ่งที่หุ้นตัวนี้ทำได้นะครับ คือ หุ้นส่วนใหญ่แดงนะครับ แต่ตัวนี้กับเขียว และที่สำคัญนะครับ เขียวอย่างมีนัยสำคัญคือว่ามีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาเก็บ 1 2 3 4 เก็บ แต่ว่าถ้าลักษณะอย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะอันตรายพอสมควร แต่ถ้าเราเล่นไม่เยอะเข้าเร็วออกเร็ว ก็คิดว่าน่าจะได้นะครับ ถ้าจากดูกราฟนะครับ ก็ทรงๆอยู่แถวนี้นะ เอาตัวนี้ดีกว่า มันทรงๆอยู่แถวนี้ครับ ไม่ไปไหนนะ ไม่ไปไหน ซึ่ง ปัญหาก็คือว่า เรา จะเข้าดีหรือเปล่า หรือว่ายังไงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมมาดูในฝั่งของกำไรเขาดีกว่านะครับ ถ้าดูในฝั่งของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ 1% 2% อยู่ประมาณนี้ ถือว่าเยอะอยู่ PE ก็อยู่ที่ 20 เท่า 16 เท่า 23 เท่า เป็นหุ้นที่ จะเรียกยังไงดี จะเรียกว่า เขาสามารถเอาตัวรอดได้พอสมควร นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่า มาดูฝั่งกราฟนะครับตรงนี้ฝั่งกราฟ ขอเปลี่ยนเป็นวันก่อนนะครับ ตัวฝั่ง volume นะ มันมี volume เข้ามาตลอดเลยนะ 1 2 3 4 มา 2-3 วันแล้ว ทีนี้ราคาก็ลงอยู่ประมาณนี้ ไม่ไปไหน ส่วนตัวของ RSI ก็ ขึ้นจะไปแตะ 60 แล้ว ถ้าถามผมนะ น่าจะถึงเวลาที่เขาจะลงแล้ว แต่ยังไม่ใกล้นะ น่าจะลงแล้วล่ะ แล้วก็ในส่วนของ MACD นะครับ ก็ตัดใกล้จะตัดแล้วล่ะ ขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นตัวรายชั่วโมงก่อนนะ ซึ่งถ้ามันตัดกันแสดงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้สัญญาณมันมาแล้ว สัญญาณมาแล้วนะครับ สัญญาณมาแล้ว สีเขียวจะตัดกับสีแดง นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงว่า มันยังมีโอกาสไปต่อได้ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ก่อนที่เขาจะลงมา อีกนิดนึง ทีนี้ ถ้าเราจะเข้าล่ะ แนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหน ตัว TU แนวรับแนวต้านนะครับ ผมตีให้ที่ 90 วัน แต่ถ้าอยากจะเล่นเร็วเนาะ เอาสัก 30 วันก็พอ ปึ้ง 30 วัน ราคาเดิมไม่ต่างจาก 90 วันนะ ถ้าพูดถึงนะ เหมือนเดิมไม่ต่างกัน ถ้าเป็น 90 วันก็ไม่ต่าง 30 วันก็ไม่ต่าง งั้นเอา 30 วันแล้วกัน 30 วันนะครับ แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แนวรับอยู่ที่ 13 บาท 90 สตางค์นะ อยู่ตรงนี้เลย 13 บาท 90 สตางค์ แล้วแนวต้านล่ะครับ แนวต้านอยู่ที่ 14 บาทนะ 14 บาท 10 สตางค์ นั่นแสดงว่าคนที่ติดราคาฝั่งนี้ เยอะอยู่พอสมควร อาจจะเป็นรายย่อยหรือว่าเป็นโบรกเกอร์ นั่นหมายถึงว่าถ้าราคามันขึ้นเหนือ 14 บาท ก็มีโอกาสที่เขาจะขาย แต่ คนติดราคาฝั่งนี้เยอะ ถ้าเขาขายเขาจะได้กำไรน้อยพอสมควร เขาต้องรอให้อยู่ที่สัก 14 บาท 40 สตางค์ประมาณนี้ ถึงจะคุ้มกับต้นทุนเขา นั่นแหละ คือแนวทางของเราที่เราจะเข้า ถ้าเป็นผมนะ ผมไม่แนะนำให้ซื้อหรืออะไรนะ แต่ว่าถ้าผมให้ผม แนะนำนะ ผมจะเข้าที่ราคาหลุดแนวรับเนี่ย ถ้าราคาหลุดที่ 13 บาท 80 13 บาท 70 หรือ 13 บาท 90 ผมก็จะซื้อ แต่ถ้าราคามันไล่ขึ้นไปได้ ผมจะสตาร์ทที่ 14 บาท ถ้าเกิน 14 บาท ผมจะไม่ซื้อ ผมจะไม่ซื้อ ผมจะประมาณนี้แถวๆนี้แหละ 13 บาท 80 ถึง 14 บาท จะ เอาป้วนเปี้ยนแถวนี้ ป้วนเปี้ยนแถวนี้นะ แถว 14 บาทนี้แหละ แล้วก็ไปขายแถวแถว 14 บาท 40 ประมาณนี้ ถ้าไม่ขาย ก็รอ 15 บาท ผมคิดว่ามันน่าจะหยุดไปหยุดที่ 15 บาท ถ้าใครรอได้ถือแล้วรอได้นะ 15 บาท 15 บาท โอเค 15 บาท ทีนี้ มาดูในฝั่งของนักวิเคราะห์ดีกว่าว่า เขาให้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวของ ไทยยูเนียนกรุ๊ปนะ IAA Consensus นะครับ ราคาพื้นฐานสูงสุดเขาให้อยู่ที่ 16 บาทนะ 16 บาท สูงสุด 20 บาทเลย ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะ ผมว่าโอเคนะ หุ้นตัวนี้ เป็นหุ้นที่ น่าสนใจแล้วก็ น่าจะเข้าทำได้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมตั้มนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ